ครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นแมปสงครามผีดิบนะฮะ ผมก็เคยเล่นมาหน่อยๆแต่ก็ยังไม่รู้ว่า มันจะต้องซื้อปืนได้ไหมหรือมันทำยังไงนะฮะ อันนี้ เลือกแบบคลาสสิกแล้วกัน ผมไม่รู้ว่ามันมีแบบโดนกัดแล้วกลายเป็นซอมบี้หรือเปล่านะ เมื่อกี้ผมไม่ได้อ่าน ผมอ่านแต่สีเขียวอะที่มันเป็นคลาสสิก เราก็จะต้องรอนะครับ น่าจะต้องรอนานหน่อยนะฮะ โอเค ตอนนี้มาแล้วเหมือนว่า ที่อยู่อ๋อ อันนี้คือน่าจะเป็นปืนของเรา หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ ใช่นี่คือปืนของเราทุกคน ซึ่งมันเล่นยังไง อันนี้มันเล่นยังไง อ๋อ นี่ไง ใช่ปะไม่แน่ใจนะครับทุกคน รอแป๊บ โอเคได้แล้วได้แล้ว กว่าจะได้ โอ้โห ไหนคือซอมบี้อะทุกคน น่าจะต้องเดินหานะ น่าจะต้องเดินหา โอเค โอเค อ๋อ มีนับ มีนับ แล้วซอมบี้มันจะออกมาจากไหนอะทุกคน ซอมบี้มันจะนั่นไง อ๋อ ซอมบี้มันก็จะมาตามข้างๆนะทุกคน มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะทุกคน แต่ว่า ถ้ามันมาเยอะๆก็น่าจะยาก แต่นี้เราเลือกเล่นแบบคลาสสิกนะ โอ้โห เสียงแบบ โอ้โห ไม่ไหว แป๊บนึงนะ พักก่อนได้ไหม มาอย่างเยอะเลย โอเค ที่บอกว่ามันง่ายขอถอนคำพูด มันไม่ง่ายแล้ว มันไม่ง่ายแล้ว มาจากไหนเต็มไปหมดเลย โอ้ ระเบิดไปกิน ไหนยังไม่เห็นระเบิดเลย โอ้ ขอพักก่อนได้ไหมเนี่ย ขอพักก่อน พักตรงนี้ก่อน ไม่มีใครเห็น โอ้ ไม่มีใครเห็นจริงด้วย แมปนี้มันจะไม่สามารถกระโดดอะไรได้เลยเหรอเนี่ย โอ้ โอ้ ลงไปใต้ดินแล้ว ขอพักปิดเสียงก่อนได้ไหมนะ ใจเย็น โอ้โห มาอย่างเยอะเลย ต้องค่อยๆจัดการมันนะ ก็ไม่รู้ว่ามันมีเป็นเวฟหรือเปล่านะ แต่เราก็ต้องค่อยๆจัดการไปเรื่อยๆ ไม่แน่ใจ ตอนนี้เรา แล้วชั้นใต้ดินผมว่าน่าจะปลอดภัยนะ ใครที่มาเล่น ใครที่มาเล่นก็ ลองลงไปชั้นใต้ดิน ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันปลอดภัยมากหรือเปล่า ตอนนี้เพื่อนก็ โอ้โห เดี๋ยวเมื่อกี้มันอะไร โอเค มันก็ไม่ได้ง่าย แล้วก็ไม่ได้ยากเกิน อยู่ใน ระดับง่ายๆ ในนี้อะไรเนี่ย แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตอนนี้เรานี่จบหรือเปล่า เราต้องปกป้องไอ้ไข่มุกอันนี้หรือเปล่านะ คนไม่แน่ใจ หรืออันนี้คือจุดเกิดซอมบี้ ไม่รู้ไม่เคยเล่นเลย งั้นเราก็จะต้องทำตามที่เขาบอก ยิงไปเรื่อยๆ ทำตามเกมไปเรื่อยๆ โอ้ ฝั่งนู้นก็มีสีฟ้า แล้วก็สีเขียวอยู่ตรงนู้นหรือเปล่า ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ เจอเพื่อน แล้วสรุปเราจะต้องทำอะไรกันบ้างเนี่ย What is that? โอเค จะต้องค่อยๆไปเรื่อยๆ อาจจะยาวหน่อยนะ ผมว่าจะอัดแค่ประมาณ10นาที ไม่ได้อัดยาวมาก อ๋อ สีเขียวอยู่ตรงนี้ สีเขียวอยู่ตรงนี้ แล้วก็สีม่วงอยู่ฝั่งนู้น เราจะต้องปกป้อง แล้วก็สีแดง หรือมันเป็นจุดเกิดซอมบี้เนี่ย เหมือนจุดเกิดซอมบี้มากกว่า ถ้าเราลองเคลียร์ซอมบี้แล้วออกไปข้างนอกมันจะเกิดอะไรขึ้นเราออกได้ไหม ออกไม่ได้ เราห้ามโดนซอมบี้สัมผัสหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เหมือนกระสุนจะหมดเลย ยังไม่หมดยังไม่หมด โอ้ เดี๋ยวผมว่าผมจะฝ่าไปชั้นใต้ดินดีกว่า ไปชั้นใต้ดินดีกว่า จำได้ว่ามันมีทางเข้าไปชั้นใต้ดินนี่ไง ชั้นใต้ดินปลอดภัย หวังว่าจะปลอดภัย แล้วทำไมเสียง โอ้โห ปลอดภัยมาก โอเค ปลอดภัย เยอะกว่าข้างนอกอีก โอ้โห มีโครงกระดูกด้วย โอ้ ด้านหลังก็มา โอ้โห อุ้ย โอเค มันไม่ง่ายละ มันไม่ง่ายละ มันไม่ง่าย เอ้ย ระเบิด ระเบิดออกมาสิ หนีละ หนีละ ไม่ยุ่งละ ไม่ยิงแน่ ฉันจะหนี อือหือ ยังตามมาไม่เลิก ตามมาไม่เลิก จุ๊บจุ๊บจุ๊บ โห เสียดายกระโดดไม่ได้ ถ้ากระโดดได้นี่จุ๊บผีได้เลยนะ มาดิ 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 โอ้โห มาดิ มานี่มานี่ ต้องรอให้มันลงไป ลงมา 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 เฮ้ย มานี่ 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 เอา มานี่ อือหือ เยอะจัดเลย เออ ลงไป ลงไป โอ้โห มีทางเดียว โอ้โห เรียบร้อย เฮ้ยเพื่อนช่วยด้วย รอเพื่อนมาช่วย รออยู่แบบนี้นะ อีก32 วิ น่าจะไม่มีใครลงมาแล้วมั้งทุกคน รอเพื่อนมาช่วย จะมีใครลงมาไหมเนี่ย ซอมบี้ก็เยอะมาก 20 วิ นี่ไงยิงยิง อย่างน้อยเราก็ต้องพยายามช่วยเพื่อนจัดการตรงที่มันเดินผ่าน สไลด์ลื่นเลย อุ้ย อุ้ยดีมีเพื่อนขึ้นมาช่วย แต่ตอนนี้เหลือแค่ปืนพก โอเค แล้วยังไง มันจะมีจบเกมไหมเนี่ย หรือเราจะต้องเล่นไปเรื่อยๆ นี่ก็ยังไม่แน่ใจ มาอีกแล้ว รอบที่ 10 ไม่ดีแน่ ไม่ดีแน่ นั่นไง ไปอยู่ด้านบนดีกว่า ด้านบนจะมีคนไหม อยู่ด้านล่างดีกว่า คนเยอะกว่า มีแต่ปืนพกแล้ว อ๋อ นี่ไง เปลี่ยนได้ มันก็เปลี่ยนไม่ได้ อ๋อ RPG เลย รู้แบบนี้ตั้งแต่แรกก็จบแล้ว เดี๋ยวค่อยใช้ เดี๋ยวค่อยใช้ ใช้มีดเลย มีดน่าจะไม่ค่อยได้ผล ใช้ปืนแบบเดิมนี่แหละ โอ้โห แล้วเสียงมันแบบ มันเยอะมาก เสียงคือรู้ว่าเยอะ แต่ไม่มี น่ากลัวตรงนี้นี่แหละ รีบตามเพื่อนไปก่อน เดี๋ยวตามไม่ทัน เพื่อนรอด้วย โอเค น่าจะให้เรายิงไปเรื่อยๆนะทุกคน เพราะฉะนั้นก็แค่นี้เลยไหม 11 นาทีแล้วนะ โอเค เดี๋ยวรอดูก่อนว่ามันจะมีจบไหม ผมว่าไม่น่ามีนะ โอ้โห เสียงมันอยู่เต็มไปหมดเลย โอเค มันเหมือนไม่มีจบเลยอะทุกคน เพราะฉะนั้นก็เอาแค่นี้ก่อนไหม เดี๋ยวถ้าชอบ เดี๋ยวใครชอบเดี๋ยว EP หน้ามาทำต่อ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว EP หน้ามาทำต่อ โอเค เจอกัน EP หน้า ถ้าอยากให้ทำอีก ถ้าอยากให้ทำอีก